ต่อของผมนะฮะ นี่ย้อนรอยการเงินโลกนะครับ When Eagle Soars นะครับอ่ะก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณนวพรเรืองสกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ได้รับรางวัลวิชาชีพสตรีตัวอย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาตลาดทุนของไทย เพื่อเปิดรับเสรีตลาดทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงแบ่งเป็นหลายส่วนเลย ผมว่าน่าสนใจนะฮะ มันทำให้เราเข้าใจถึงวิกฤตต่างๆ รวมทั้งในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของโลกในแต่ละยุคแต่ละสมัยแบ่งมาเป็นช่วงๆนะครับซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็น
อืม ค่ะ
สาม ส่วนใหญ่ๆคือการกำเนิดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
มหาสงครามจากสงครามหนึ่งถึงสงครามหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะแก่คนที่สนใจในเรื่องราวของการเงินในปัจจุบัน
อืม
รวมถึงนักการเงินนักลงทุนที่ได้โอกาสในการมองย้อนรอยกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะได้ไม่ให้จากนี้เดินไปสู่ประวัติศาสตร์ที่มันซ้ำรอยในความผิดพลาดเดิมๆอีก
จากศูนย์หนังสือจุฬานะคะ แจกทั้งหมดสาม
ครับ
เล่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอามาปิดท้ายที่ของ
อืม